สวัสดีฮะ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้สวิตนะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด ครับผม อ่า มาต่อเลยฮะ นาวาร่าสีเทานะครับ อ่า ที่มีปัญหาเรื่องเทอร์โบนะครับ เทอร์โบนี่ เอ่อ เสื้อกลางเทอร์โบแตกน้ำรั่วออกท่อเสียนะครับ แก้ไขด้วยการเปลี่ยนเทอร์โบใหม่หนึ่งลูกนะฮะ ก็คือเทอร์โบเนี่ย เทอร์โบนี่เจ้าของรถ นำมาให้นะฮะนำมาให้เป็นอ่าซื้อมาให้นะครับ ผมไม่ได้ซื้อนะคันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ นะครับอ่า ห้าสามหนึ่งเจ็ดเนี่ยนะครับนาวาร่าห้าสามหนึ่งเจ็ด ก็ผมไม่ได้ ซื้อเทอร์โบให้นะครับ เจ้าของรถเป็นคนซื้อมาให้นะคันนี้นะ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสาย vacuum ทั้งหมดนะครับ เสร็จเรียบร้อยมาแล้วคันนี้สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นานแล้วแหละ นะครับ ดูเรื่องน้ำเรื่องอะไร เอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ เอ่อตอนนี้เราเติมเอ่อผมเติมน้ำเปล่านะเติมน้ำเปล่านะครับ เพื่อจะดูจุดรั่วไหลนะครับผมเพื่อเพื่อจะดูจุดรั่วไหลว่ารั่วตรงไหนบ้างนะฮะ ติดไว้พักใหญ่แล้วนะครับ เอ่อก่อนเราประกอบเทอร์โบนะครับก่อนจะประกอบเทอร์โบเข้าไปเนี่ยก็ต้องใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันหล่อลื่นน่ะใส่ขวดบีบเข้าไปในรูน้ำมันในแกนเทอร์โบนะครับ นะฮะสำคัญนะครับเรื่องแบบนี้ แล้วก็ประกอบท่อนะครับท่อแรงดันแล้วก็ท่อไหลกลับ แล้วเปลี่ยนน็อตหนึ่งตัวนะครับน็อตน้ำมัน นี่น็อตแรงดันน้ำมันตัวนี้รูดเห็นไหม ถอดออกมาเกลียวล้มนะครับสังเกตต้องดูรูให้ดีนะ เนี่ยต้องดูรูน้ำมันเขาให้ดีนะครับว่า เอ่อตัวใหม่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยอ่ามันเหมือนเดิมไหมนะครับ นะฮะต้องดูให้ดีนะครับนี่ เขามีกี่รูเนี่ย สองเนี่ยมีสามรูเลยนะ มีสามรูเลย แต่ของผมที่เปลี่ยนไปมันจะเป็นรูใหญ่นะมันก็พอเพียงนะครับแกนก็ใหญ่เหมือนกัน แกนใหญ่ด้วยนะรูรูในก็ใหญ่นะครับไม่ใช่รูเล็กนะ นะครับก็ต้องสังเกตนะครับเวลาเปลี่ยนน็อตน้ำมันเนี่ยต้องดูดีๆนะครับ ถ้ารูมันเล็กเราก็ต้องทำไงก็ได้ให้มันใหญ่ นะ <laughs> ครับ ประกอบเสร็จแล้วติดเครื่อง ไว้พักใหญ่นานแล้วนะครับแล้วก็ของเดิม รั่วตรงนี้นะครับ เนี่ยเทอร์โบที่เขาเอามานะครับเทอร์โบที่เขาเอามาเวลาประกอบเข้าไปเนี่ย ตำแหน่งมุมของท่อในเนี้ยมันจะเอ็นลงไปทางเนี้ยนะครับเนี่ยท่อมันจะไม่ตรงนะ ท่อมันจะเหลื่อมมันจะเยื้องมันจะเยื้องกันนะครับ เทอร์โบ ก็แล้วแต่เจ้าของนะครับเอามาแบบไหนอะไรยังไงก็ไม่มีปัญหานะครับผมมีหน้าที่เปลี่ยนให้นะครับ วิเคราะห์งานนะครับวิเคราะห์งานอันนี้วาล์วน้ำเปิดแล้ว วาล์วน้ำเปิดแล้วนะครับโอ้ร้อน <laughs> ร้อนนะครับวาล์วน้ำเปิดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัดแรงดันให้ดูอีกทีนะครับตอนเช้า ว่า อ่ามันจะตกลงอีกไหมนะครับ ก็ ในท่อไอเสียเนี่ยก็จะคายพวกท่อน้ำระบบน้ำเก่าๆออก อันนี้ผมยังไม่ได้เร่งเลยนะติดเครื่องไว้พักใหญ่ยังไม่ได้เร่งนะครับให้เทอร์โบมัน run-in ก่อนนะครับ ให้เทอร์โบมัน warm ก่อนนะฮะ warm ตัวเองนะครับ เอ่อ วันนี้ก็รีบนะฮะวันนี้ทำ ยกเกียร์ Toyota Vigo ด้วยหนึ่งคันนะครับ ยกเกียร์เปลี่ยนชุดคลัตช์นะฮะแล้วก็มีรถลูกค้ามารออีกนะครับ ส่วนคันนิสสันนี่ก็คันที่เคยเปลี่ยนเครื่องไป อ่าน้ำมันใช้ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวกลับมา พรุ่งนี้เราลองมานั่งดูอีกทีว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเสร็จคันนี้ก่อน เดี๋ยวเสร็จคันนาวาร่าก่อนนะครับแล้วก็ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะครับ น้ำยาหม้อน้ำสองแกลลอนนะครับสองแกลลอนของอ่าเปลี่ยนของมิซูนะครับ เพราะว่าของนิสสันหมด <laughs> นิสสันหมดก็อยู่ในเครือแล้วมั้งนะครับ นี่อยู่นี่นะครับ สองแกลลอน แกลลอนใหญ่นะครับ นี่ครับพรีมิก สองแกลลอน เต็มเต็ม ก็เดี๋ยวจะไล่ให้หมดนะครับไล่ระบบให้หมดแล้วก็เติมน้ำเข้าไป ยังไงก็พอเพียงนะครับสองแกลลอน ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะครับเดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวดับเครื่องก่อนแป๊บหนึ่ง ดับเครื่องปิดฝากระโปรงก่อน ก็ถ้าท่านเจ้าของรถได้ดูอยู่ก็วันนี้ อ่าวันนี้ประกอบเสร็จติดเครื่องแล้วนะครับ ส่วนปัญหา อ่ะส่วนปัญหาความคงทนว่า จะได้นานแค่ไหนก็ อยู่ที่ พุทธคุณการลงคาถาของเทอร์โบของท่านเจ้าของรถนะฮะเอาไปเจิมหลวงพ่อไหนมา <laughs> ลงคาถาไว้หรือยังครับเหนียวแค่ไหนอืม อ่ะเดี๋ยวปิดอันนี้ปิดไว้เฉยๆยังไม่บิด เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับวันนี้เอาแค่นี้แหละนะครับ จะไป เอ่อ หาอะไรกินแล้วนะครับพักผ่อนนะครับ ด้วยยานพาหนะลำใหม่อีกแล้ว <laughs> ด้วยยานพาหนะลำใหม่อีกแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งปิดฝาโปร่งเอาเลสเอาสเตนเลสอ่าปิดเรียบร้อย แล้วก็ปิดไฟนะครับ ปับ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  ไป หาอะไรกิน เดี๋ยวดูกุญแจรถก่อนทำไมมันเยอะจังวะ เดี๋ยวกุญแจไปเก็บก่อน ไป เฮ้ลำใหม่โอ้ใช้ไรนะครับ กับ Yamaha Jupiter นะครับ Yamaha Jupiter ปี สองพันสิบเจ็ด อ้าว รุ่นใหม่ล่าสุดของโลก อ๋อสุดยอดเลย ยามาฮ่าจูปิเตอร์นะ ปี สองพันสิบเจ็ด อยากรู้หน้าตาเป็นยังไงก็ไป ไปหาดูเอา <laughs> คันนี้ซื้อราคาไม่แพงนะครับ ซื้อมาไม่แพง ยังสวยอ่ะ แต่วิ่งโหดแล้วนะนี่ <laughs> วิ่งตั้งหกพันให้หกหมื่นโลแล้ว <laughs> เออ แต่หกหมื่นโลแต่รถทำไมมันสวยจังวะ แสดงว่าขี่ ทุกวันแต่รักษารถดีนะครับ ซื้อมาไม่แพงนะไม่แพง โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับ ช่องของเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปว่ากันใหม่นะครับ หลับฝันดีนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย